สวัสดีค่ะน้ำมนต์นะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปตามคำเรียกร้องของทุกคนก็คือคลิป hair tutorial นะคะ โอ้ยเขาผมเข้าปาก <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำผมคลิปแรกของปีนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยดูกันด้วยนะคะ ก็มาทำตามคำเรียกร้องของทุกคนแล้ว คลิปแรกนะคะ คลิปนี้น้ำมนต์ก็จะมาสอนม้วนผมกันก่อนมันเป็น basic ของการทำผมเนาะผมน้ำมนต์นะคะ จริงๆเนี่ยปลายมันบางมากเลยเพราะว่าเกิดจากการต่อผมนะคะ แล้วเราไปสไลด์ปลายแล้วปลายมันก็บางเงี้ย วันนี้ก็จะมาสอนม้วนผมให้สาวๆที่ผมบางอย่างเงี้ยมาเพิ่ม volume ผมกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องมีคือเครื่องม้วนผมเอาตรงๆว่าวันนี้น้ำมนต์น่ะมาถ่ายคลิปทำผมแล้วก็ลืมเอาเครื่องม้วนผมมาก็เลยต้องมาใช้เครื่องม้วนผมของน้องนะคะ แกนม้วนผมอันนี้ก็จะเป็นแกนขนาด 32 เป็นแกนมาตรฐานทั่วไปเนาะเริ่มแรกนะคะน้ำมนต์จะแบ่งผมออกเป็น2ฝั่งค่ะจากผมด้านนึงมา นี่แล้วก็ผมเข้าไป ม้วน แล้วก็รูดลงมา โอเค แต่อันนี้เป็นเทคนิคการม้วนของเกาหลีนะคะ คือเราจะทวิตผมออกก่อน ฟึบ แล้วค่อยรูดลงมาใหม่ แล้วก็ม้วน แล้วก็เอาผมออก นี่ แล้วก็รูดลงมาใหม่ นี่ เห็นไหม การม้วนแบบนี้มันทำให้ผมเราอ่ะม้วนออกมาแล้วอ่ะมันจะไม่เป็นผมหลอด มันจะไม่เป็นแบบหลอดลอนโปเต้อย่างเงี้ย มันจะไม่เป็น มันจะทำให้ลอนผมเราอ่ะเป็นธรรมชาติ เป็นเทคนิคการม้วนของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวมาดูช่อต่อไปกัน หมุน แล้วเราก็ ปิด นี่เอาออก แล้วก็ลูบลงมา หมุน มาแป๊บนึงเสร็จแล้วก็เอาออก แล้วก็ลูบลงมา จนสุดปลายเลยนะคะ การม้วนแบบนี้มันทำให้ผมเราอะได้ลอนที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ นี่ ทุกคนเห็นไหม หลายๆคนอะชอบถามน้องบอกว่าม้วนผมลอนเกาหลีทำยังไงก็เนี่ยแหละค่ะทำแบบนี้ แต่อันเนี้ยถ้าคนที่ทำแรกๆอ่ะอาจจะต้องแบบระวังมือหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแอบแบบไม่ชินนิดนึงก็ต้องแบบระวังมือหน่อยแล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะ การทำผมอ่ะจริงๆน้ำมนต์ว่าการทำผมมามันฝึกทำไปเรื่อยๆแล้วเราอ่ะก็จะทำได้เองเนาะ นี่นะคะลอนที่ได้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันอะเป็นแบบเวฟที่สวยมากเห็นไหมคะมันจะเป็นเวฟที่คลายหน่อย มันจะต่างกับแบบว่าเราทำลอนแน่ๆเสร็จแล้วปล่อยให้คลาย อันนี้คือการดัดให้คลายตั้งแต่แรกแต่ว่ามันสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวัน ถ้าเราดัดมันให้ถูกวิธีโอเค โอเคพอม้วนเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะเราก็จะใช้มือเขย่าเขย่าน้องเขาหน่อยมาเริ่มจัดทรงที่ด้านบนกันเราใช้เทคนิคการม้วนอีกแบบหนึ่งก็คือเราเครื่องมานี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็จับผมขึ้นมา แล้วก็พันผมเข้าไปในนี้ แล้วก็มาถึงตรงช่วงข้างหน้านะคะพวกปอยหวานของเราเนี่ยเราก็ใช้นี้ค่ะม้วนเก็บทรงเข้าไป นี่ค่อยๆ
ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยที่ เราดู ให้เข้ากับรูปกรอบหน้าเราแล้วก็แบบม้วนเก็บทรงไป นี่
แล้วก็หน้าม้านะคะน้ำมนต์ก็จะม้วนหน้าม้านะคะโดยใช้เครื่องม้วนนี่แหละม้วนแต่อันนี้ต้องระวังนะคะทุกคนอย่าให้โดนหน้านะม้วนนี้ใช้เครื่องม้วนม้วนแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ใช้โลค่ะมาม้วนเก็บไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้ตรงโคนตรงหน้าม้าตรงนี้ของเราอ่ะมันยกขึ้นแล้วก็รอประมาณสัก15 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ลอนผมที่เพิ่มวอลลุ่มให้กับสาวๆคนไหนที่ปลายผมบางแบบน้ำมนต์เนี้ยใช้เทคนิคอันนี้นะคะในการม้วนผมได้เลยแล้วเราก็ได้ลอนผมแบบออนนี่เกาหลีมากๆเลยคิ้วสุดๆ สำหรับสาวๆที่ถามนะคะว่าม้วนผมลอนเกาหลีเป็นยังไงก็วันนี้มาสอนการม้วนผมลอนเกาหลีแล้วนะฝากติดตามกันด้วยนะคะปีนี้ก็จะตั้งใจทำคลิปมาให้ทุกคนมากขึ้นถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้ก็เอาทรงม้วนผมเบสิกไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าน้ำมนต์จะมาสอนทำผมอะไรอีกก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ